สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปปลาวอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนอเมริกาออสเตรเลียไอร์แลนด์ฝรั่งเศส และก็คนไทยทุกคนละค่ะที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel เพิ่ม ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ วันนี้ทุกคนก็คงจะได้เห็นเนาะในการที่เราทำยูทูบเบอร์เนาะเกี่ยวกับนะคะชีวิตลุงช่วงนี้มันก็ไม่มีอะไรหวือหวาใช่ไหมคะ ทุกคน ต่าง ก็ยอดวิวตกกันนะเนาะนะคะ ทุกคนก็มียอดวิวจากที่เคยยอดวิวเยอะๆกันก็ตกตกตกลงนะคะ ส่วนช่อง มายเลิฟ เจ เจ ไม่ต้องไปไปพูดถึงนะคะ ทุกคน เพราะว่าช่อง มายเลิฟ เจ ไม่ได้ไลฟ์สดเหมือนคนอื่นเขาค่ะ อยากมีอยากมีโอกาสได้ไลฟ์สดทักทายทุกคนด้วยเนาะค่ะก็ อ่ะในเมื่อครอบครัวเรามันเป็น อะไรที่มันไม่พร้อมนะคะ มันก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดก็ต้องทำใจไปนะคะ ส่วนใครที่เขา มีโอกาสไลฟ์สดนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดบ่อยๆอย่างนี้ แล้วยอดมันไม่เหมือนเดิมอันนี้ มันก็อาจจะมีการนอยกันเกิดขึ้นบ้างเนาะก็คือ การหารายได้จากช่องทางอย่างเดียวมันก็ ไม่ไม่พอใช้จ่ายในครอบครัวเนาะ ก็ลองหาสินค้านะคะ สินค้าหลายๆสินค้าเข้ามาขายนะคะ ทุกคนเนาะ เอาหลายๆรูปแบบมารวมกันขายนะคะ อาจจะมีคนชอบสินค้าตัวนี้ไม่ชอบสินค้าตัวนั้น ก็เอามาหลายๆอย่างเพื่อที่จะมาขายในช่องทางของเรานั่นแหละค่ะเนาะก็ เป็น ผลิตภัณฑ์ของลุงป้าหลายๆตัวก็มีมีให้เรา ไอ้ขายอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ในผลิตของผลิตภัณฑ์ของลุงป้ามันยังไม่กระจายออกไปเยอะนะคะ มันยังไม่กระจายออกไป สู่คนภายนอกเยอะ นะคะ เพราะว่าลุงทำ ทำผลิตภัณฑ์มันขายให้ได้เฉพาะ เอฟ ซี ของลุงป้านี่แหละค่ะเนาะมันก็เลยเป็นทำอะไรที่ว่ามันลำบากหน่อย ถ้าลุงป้าไม่มียูทูบเบอร์นี่แย่เลยนะคะ ถ้าลุงป้าทำช่อง ไอ้ YouTube ไม่ได้เยอะอย่างนี้มันก็จะแย่และ รายจ่ายรายอะไรพวกนี้มันก็จะเยอะใช่ไหมคะทุกคนเนาะ แล้ว เอฟ ซี ลุงป้าเมื่อก่อนที่ที่เขา ช่วงบูมบูมนะทุกคนก็ได้ได้ได้ใช่ไหมคะพอมาช่วงนี้ คือมันไม่มันไม่หวือหวาเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะจากที่เคยรายได้ได้ มันก็ตกตกลงตกลง มันก็ต้องหาแนวทางอื่นที่จะมาพูดเสริมนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะ มายเลิฟ เจ เจ ชื่อว่าพี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์ที่ทำยูทูบเบอร์นะที่ไลฟ์สดนะเก่งกันอยู่แล้วค่ะเนาะมันก็หาวิธีที่จะทำกันนี่แหละเนาะส่วน มายเลิฟ เจ เจ นี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ พยายามนะคะทำเต็มที่เมื่อมีเวลานั่นแหละค่ะเนาะ มายเลิฟ เจ เจ ก็ ไม่ได้คิดเยอะเรื่องเรื่องนี้ค่ะนะคะ ก็คือเรามีงานแต่ว่าเราก็อยากทำยูทูบเบอร์สร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะเนาะเพราะรายได้ของ มายเลิฟ เจ มันก็ไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ ก็ไม่ได้ทำอะไรที่มัน เป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ มายเลิฟ เจ เจ รับจ็อบเป็นจ็อบๆไปแล้วมันไม่ได้ทำต่อเนื่องนะคะ รับจ็อบนี้เสร็จ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็ไปทำอีกจ็อบหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เลยไม่ได้ต่อเนื่องนะคะเนาะบางคนเนี่ยอย่างอย่างคนที่เขาทำประจำเนี่ย ทำเป็นชั่วโมงเยอะเนี่ยเขาก็จะได้รายได้เยอะเนาะ แต่ส่วน มายเลิฟ เจ เจ คือรับจ็อบเป็นจ็อบๆไปอย่างนี้นะมันรายได้น้อย แต่ว่าก็ทำแบบถูกต้องตามกฎหมายแล้วว่าแต่เราไม่ได้ทำชั่วโมงเยอะเหมือนคนอื่นเขาอะ พอเราจะทำตรงนี้สักพักมันก็ต้องไปทำงานอะไรอย่างนี้มันก็เลย เดี๋ยวมาดูข่าวก็หมดเวลาแล้วยังไม่ได้พูดอะไรไปทำงานกลับมาก็ลืมข่าวที่ตัวเองดูนะคะเวลาเราดูข่าวอันเก่าว่าเราจะพูดอะไรกันเนี่ย พอดูเสร็จไปทำงานกลับมาลืมแล้วอ้าวเราจะพูดอะไรนะคิดไม่ออกแล้ว นะคะยิ่งเนาะ อายุเยอะแล้วเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมอย่างว่าแหละค่ะทุกคนก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองจะพูดอะไรต้องมานั่งฟังข่าวใหม่ค่ะทุกคนว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรดีนะประมาณนี้แหละค่ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแหละค่ะเนาะสรรหาวิธีการที่เราจะสร้างรายได้ได้ให้กับตัวเองนั่นแหละค่ะยิ่งใครที่ต้องมีภาระ นะคะรับผิดชอบมากมายนี่เนาะนะคะมันก็ต้องหารายได้เพิ่มนะคะ หรือใครที่เขานะคะทำผลิตภัณฑ์ออกมาขายหรือทำสินค้าหาสินค้าออกมาขายเนี่ยมันก็ต้องหารายได้เพิ่มนั่นแหละค่ะทุกคนเราอย่าไปนะคะ เราอย่าไปกันใครว่าเราต้องขายต้องขายตรงนี้นะคะคือ มายเลิฟ เจ เห็นใจทุกคนที่ทำมาหากินนะเนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเราจะมาเจาะจงว่าจะขายให้ของลุงป้าอย่างเดียวเนี่ยมันก็ ถ้าครอบครัวเขายังมีภาระมากมายเนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้เขาขายอย่างอื่นไปด้วย มันก็เสริมไปให้เขามีรายได้เพิ่มนะคะทุกคนเนาะแต่สำหรับ เอฟ ซี ลุงป้าที่ยังพอมีกำลังก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้ากันไปค่ะทุกคนคือถ้าเรามีกำลังหรือว่า เรา ไอเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ของลุงป้าก็ แทนที่จะไปเอาของเจ้าอื่นก็มามาอุดหนุนลุงป้าก็คือเป็นกำลังใจให้ลุงป้านั่นแหละค่ะแต่ถ้า มันก็มีบางคนเนาะที่บางทีเขาก็ไม่ได้เจาะจงผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตัวเดียวเขาก็อยากใช้อย่างอื่นด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะเราก็ ต้องให้โอกาสนะคะให้ให้โอกาส YouTube ที่เขาค้าขายกันนั่นแหละค่ะเนาะไม่ว่าจะขายอะไรที่เขาเอามาขายอะไรนะก็คือ มันเป็นงานที่เขาต้องรับผิดชอบครอบครัวเขานะคะ มายเลิฟ เจ เจ เข้าใจในส่วนนี้เนาะก็เห็นบางคนก็นะคะที่ว่าขายสินค้ามันก็ต้องมีสินค้าอื่นมาเสริม ว่าเราจะขายอะไรขายอะไรเพื่อให้ เราทำมาหากินนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะ คือทำมาหากินอยู่ที่เขาแต่ละคนจะค้าขายกันล่ะค่ะคือเราไม่ไป ก้าวก่ายสิทธิของเขานะคะ เขาอยากจะทำมาหากินในรูปแบบไหน ก็คือช่องทางของเขานั่นแหละค่ะ ช่องทางของทุกๆคนเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ ยิ่งถ้าถ้าเรามาเจาะจงขายให้ลุงให้ป้าอย่างเดียวนี้ใช่ไหมคะ อย่าง ขายให้ลุงให้ป้ามันก็จะได้เฉพาะ เอฟ ซี ของลุงป้านะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของลุงป้ามันยังไม่ได้กระจายออกไปทั่วให้คนอื่นได้ ได้ศึกษาหรือว่าได้ลองนะคะ มันอยู่ ในเฉพาะกลุ่มของลุงอะนะคะ มายเลิฟเจเจ ถึงถึงพูดเสมอ คือเคยพูดไว้นะคะว่า เวลาลุงป้าไปทำบุญหรือไปทำอะไรที่ไหนนะ ก็อยากให้เอาผลิตภัณฑ์ของตัวเองไปแนะนำนะคะ มันมันมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบตัวเรานั่นแหละค่ะเนาะ มันก็เลย เขาเรียกอะไรอะอยากให้เราโปรโมทสินค้าเรานะคะเนาะ แต่มันก็ยังว่าแหละ เพราะว่าลุงก็ยังมีคดีติดตัวอยู่ มันก็ต้องรอศาลสุดท้ายนั่นแหละเนาะ ลุงถึงจะสามารถ ทำได้เต็มที่ว่าเราจะไปโปรโมทที่ไหนก็ได้ เมื่อเราบริสุทธิ์สะอาดแล้วใช่ไหมคะทุกคน มันก็เห็นใจตรงนี้แหละค่ะ เห็นใจอุ้ยหลายอย่างเนาะ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงน่ะ เห็นใจลุงกับป้าก็เห็นใจลุง เห็นใจยูทูบเบอร์สายลุงป้าหรือยูทูบเบอร์ที่เขา ทุกคนนี่แหละค่ะ ทุกคนที่เข้ามาเป็น เอฟ ซี ลุงป้าเป็นยูทูบเบอร์สายลุงป้า ก็หวังทำมาหากินเลี้ยงชีพของตัวเองเหมือนกัน บางคนนะคะก็คือเราทุกคนนี่แหละ เวลาเรามาทำถ้าถ้าเขาเรียกอะไร พอ YouTube มัน drop ไปเนี่ย ข่าวที่มัน ไม่หวือหวาเหมือนเมื่อก่อน drop ลงไป บางคนก็มีภาระเยอะแยะนะคะเช่าบ้านผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนอะไรสารพัดจะผ่อนนั่นแหละค่ะ มันก็เลยทำให้แบบ ไม่พอใช้จ่ายนะมันก็ต้องดิ้นรนหานะคะ ถ้าเราจะรอขายผลิตภัณฑ์ของลุงป้า แล้ว เอฟ ซี ลุงป้าก็มีอยู่กระจุกหนึ่งอะมันไม่ได้ทั่วประเทศนะคะ จะซื้อคนโน้นซื้อคนนี้ซื้อคนโน้นซื้อคนนี้ มันก็ไม่พอนะคะ ทุกคนมันไม่พอที่จะใช้จ่ายอย่าง YouTube เมื่อก่อนรายได้ได้เยอะๆกันน่ะ แต่พอมัน drop ลงไปแล้วรายได้มันไม่พอเหมือนเมื่อก่อน มันไม่กระเตื้องเหมือนเมื่อก่อนน่ะ มัน drop ลงไปเหมือนกันเนี่ย แต่รายจ่ายมันยังเท่าเดิมน่ะ มันก็เลยต้อง เดือดร้อนกันน่ะ ก็ต้องหาวิธีช่วยเหลือตัวเองค่ะ ในส่วนตัว มายเลิฟ เจ เจ นะคะ คือเราจะไม่กีดไม่กีดกันใครหรอกว่าจะขายสินค้าอะไร ขอให้เขาได้ทำมาหากินเลี้ยงชีพเขา เพราะเขาก็มีภาระของเขา มีครอบครัวของเขาที่ต้องรับผิดชอบ อันนี้คือในส่วนตัวของ มายเลิฟ เจ เจ นะคะ แต่สิ่งที่เราให้กำลังใจลุงป้า เราก็ให้กำลังใจลุงป้าเหมือนเดิม อยากเราอยากจะสนับสนุนลุงป้าเนี่ยเรามีกำลังเราก็สนับสนุนเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะแต่ หลายๆคนที่กำลังมีปัญหาอยู่เนี่ยนะคะค่าใช้จ่ายไม่พอตัวเนี่ยมันก็ต้องหาอย่างอื่นมาเสริมนะคะ เนาะอย่างอื่นมาเสริมที่ เขาสามารถนะคะทำได้นั่นแหละค่ะเนาะอันนี้ มายเลิฟ เจ เจ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะเพราะ มายเลิฟ เจ ก็ไม่ได้รวยค่ะก็พอกินพอใช้ของตัวเอง แต่ครอบครัวทางเมืองไทยเราก็ยังลำบากมันก็ไม่ได้รวย พอที่ว่าเราจะช่วยเหลือใครได้ทุกอย่างนะคะมันก็ต้องดิ้นรนทำมาหากินของตัวเองนั่นแหละค่ะเนาะ เราเป็นกำลังใจให้กันค่ะอะไรที่ จะทำให้ตัวเองทำมาหากินลืมตาอ้าปากได้ก็ทำไปเถอะค่ะเพราะว่ามันก็เป็นสิทธิของเรานั่นแหละที่เราอยากจะทำมาหากินในส่วนตัวของเราว่าเราจะทำยังไง ให้ตัวเราอยู่รอดปลอดภัยเหมือนกันอันนี้คือให้กำลังใจทุกคนนะคะที่ทำมาหากินเลี้ยงชีพตัวเองนี่แหละค่ะอะไรที่เราอยากจะลืมตาอ้าปากได้เหมือนคนอื่นเขาเราก็ทำไปความขยันของเรานั่นแหละค่ะ ความขยันของเรามันก็จะทำให้ครอบครัวเราไม่เดือดร้อนนะคะเนาะ ก็ทำมาหากินไปตามของของเรานี่แหละค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือไม่ทุจริตไม่คดโกงนั่นแหละค่ะ เราก็จะค้าขายของเราได้อย่างมั่นคงนะคะคนก็จะนับหน้าถือตาแล้วก็เชื่อถือในสิ่งที่เราค้าขายนั่นแหละค่ะเมื่อไหร่ที่เรามีความ นะคะสุจริตเต็มตัวเนี่ยใครก็จะพูดอะไรเราไม่ได้เนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะคะเพราะรู้ว่าช่วงนี้เนาะสมัยก่อนเนี่ยมันจริงคนไม่ค่อยหันมาทำ YouTube เพราะคนยังไม่รู้มากไงคะ YouTube เขาก็ทำอยู่ในกลุ่มคนที่เขารู้ ว่าทำ YouTube แล้วสร้างรายได้ได้ แต่สมัยนี้นะคะคนเขาก็รู้ว่าการอยู่สร้างรายได้ในสื่อโซเชียลเพราะว่าตอนนี้มันเป็นยุค ห้าจี จะ หกจี กันเนาะนะคะมันก็คง ปิดใครไม่ได้แล้วเพราะทุกคนสามารถสร้างรายได้ในสื่อสื่อโซเชียลกันแล้วไม่ว่าจะเป็นค้าขายอาหารการกินนะคะ โอ้จุกจุกจิกจิกสามารถขายในออนไลน์ได้หมดเลยถ้าเรามีสินค้านะคะเนาะสินค้าอย่างเมืองไทยเรานี่มันขายง่ายไปหยิบจับอะไรมาขาย เราอยากจะขายอะไรก็ขายได้ในทางช่องทางยูทูบเบอร์เนี่ยเพราะเราส่งหากันได้ แต่อย่าง มายเลิฟ เจ อยู่เมืองนอกเนี่ยนะคะ เราจะขายอะไรให้คนประเทศนี้เราเราพูดก็ยังไม่เก่งเลยเนี่ยนะคะภาษาก็ยังไม่แบบ ไม่แตกฉานเนี่ยเราจะเอาอะไรไปขายให้คนที่นี่ล่ะนะคะมันไม่เหมือนบ้านเรานะคะบ้านเราหากินได้ง่ายมากค่ะทำมาหากินได้ง่ายมากง่ายที่สุดแล้วค่ะ มายเลิฟเจเจยังบอกว่าแก่ตัวมาอยากจะกลับไปอยู่เมืองไทยขอโอกาสองค์ปู่ปาริจิตให้ มายเลิฟเจเจด้วยก็แล้วกันนะคะ ในสิ่งที่ มายเลิฟเจเจหวังไว้เนาะนะคะ นั่นแหละค่ะ มายเลิฟ เจ เจ ก็รอภาวนาขอให้ มายเลิฟ เจ เจ ได้ในสิ่งที่หวังนั่นแหละค่ะเนาะ มายเลิฟ เจ เจ จะได้ นะคะ อายุเราก็เยอะแล้ว เราก็อยากกลับไปอยู่บ้านเกิดเมืองนอนของเราเนาะนะคะ เพราะโตลูกลูกเขาโตเป็นหนุ่มเป็นอะไรแล้วเขาก็อยู่กับครอบครัวเขาอะเนาะเขาก็คงไม่มาอยู่กับเราอะ เราก็อยากไปอยู่เมืองไทยสักนะคะ ช่วงฤดูหนาวก็ยังดีนะคะ ฤดูร้อนเราก็ลงมาหาลูกเราเนาะนะคะ ฤดูหนาวเราก็กลับไปอยู่เมืองไทย เพราะเราแก่แล้วค่ะทุกคนเนาะก็อยากกลับไปอยู่บ้านเรานะคะ มันจะได้มีความสุขเนาะอาหารการกินบ้านเรามันเยอะ นะคะ อยากกินอะไรเดินไปตรงไหนก็มีแต่อาหารให้เรากินนั่นแหละค่ะเนาะ และอาหารสดๆด้วยนะคะ มันไม่ได้เหมือนที่นี่เนาะนะคะ นั่นแหละค่ะอ้าวเราเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่ทำ YouTube นี่แหละค่ะ แล้วก็ทำมาหากินค้าขายสินค้าทุกอย่างนี่แหละค่ะ ที่มีสินค้าค้าขายก็ค้าขายกันไปเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะนะคะ มายเลิฟ เจ เจ แฟนก็ค้าขายทางออนไลน์เหมือนกัน แต่ว่า มายเลิฟ เจ ทำกับเขาไม่เป็นค่ะ เพราะของเขามันเป็นแต่ภาษาบ้านเขาเนาะ เราจะไปทำโอ้ย มายเลิฟ เจ ไม่รู้หรอก เพราะว่าเขาทำเกี่ยวกับพวกนักร้องอะไรพวกนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงเกี่ยวกับ ดี วี ดี ซี ดี หลายอย่างคือเขาขายทุกอย่างที่ขายได้ว่างั้นเถอะนะคะ เราก็ทำไม่เป็นนะคะ เพราะมันเป็นภาษาบ้านเขาก็เลยไม่ได้ช่วยอะไรเขา <laughs> นั่งดูเขาขายอย่างเดียว นั่งดูเขาทำอย่างเดียว <laughs> ก็เราก็ไปหารับจ้างเอาแทนนะคะเนาะเพราะเราทำไม่เป็นส่วนนี้ แต่ถ้าเป็นบ้านเรา มายเลิฟ เจ เจ ทำแน่นอนแล้วค่ะ เอาทุกอย่างขายทุกอย่างที่ขายได้นั่นแหละค่ะ เนาะแต่ว่าเราอยู่ที่นี่นะเราขายไม่เป็นมันก็เลยต้องทำใจค่ะทุกคนเนาะถ้าใครอยู่เมืองไทยก็ขายไปเถอะค่ะ หารายได้สร้างครอบครัวของตัวเองนะคะ เราอย่าจำกัดว่าเราต้องอยู่แค่นี้ เมื่อเราอยากก้าวหน้าเราก็ต้องขายทุกอย่างที่เราสามารถนะคะนำมาขายในช่องทางของเรานั่นแหละค่ะเนาะคลิปนี้ก็พูดประมาณนี้สำหรับ เอฟ ซี ลุงป้านะคะ ใครที่มีกำลังก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็มีอย.รับรองเนาะ แล้วก็ขอให้ My Love แล้วก็ เอฟ ซี My Love เอฟ ซี ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนแหละค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะอวยพรให้ตัวเองด้วย <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าจะเป็นหุ้นมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ